พนาคาติทันตาทันติเกยัง โมเนวัจนังสันโมเมตนันตุธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา เจอนันโตเยเทวาสังฆาสมากตาดุลาเทพดาเจ้าทั้งหลายฝ่ายบุญมีอินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเข้าเป็นประธาน กับทั้งท้าวพรหมสวิมานอันเลียงเดชกับปาติตนเจ้าวิเศษใจแสงทั้งพระจันทร์จรแย่งพงพ้นลักษมีองค์วิหาพลาหัวสุรินทาตนมืดพระมัวนาตุวิหรตนทะลงมีม่านเพียมพรมกับปัญญายมมลัดเจ้าหอดาดี มีนางเท่าหน่อยยำตกเตียนตำลงหินผาในเพลาและยันกวางปืนเป็นตรณี ทั้งสะโบกตัวนี้ตัวยอมยันหมาไม่โคตรบัวสีเมือนี้มีผ้าไหลผ้าดังคำไปใส่เมืองกงเสียคำไปสวเป็นเนนแก้วเป็นเกลือก็จนเทพระเจ้าทั้งหลายจงเทติลาลงมาในกันทุกท่านทุกองเดิน จักจังอนังกะโลมาบัดนี้เสินเด้อผู้ตายไปเด้อ อนิจจาวสังขาราอุปาทวธรรมิโนมโจติสังโฆปัสสโมสุโขนิจจาวสังขาราอุปาธรรมิโนเตสังโฆปัสสโมสุโขขอเชิญเด้อผู้ตายไปผูกคอตายนี่เด้อให้มาจำมายองมาจองมาในเสียงในเบอร์ผ้าช่องผ้า ผู้คนไหนมีโชคมีลาภเด้อสงกรานต์เดือนที่สิบหกนี่ให้รวยรวยมาบัด พูดมาแล้วนักนี่ให้ผูกคอหมดเดียดติดอยู่ เดียดติดเสียก็หนึ่งเดียด เดียดติดเสียอยู่เดียดบ่ มันดำไม่เดียดเป็น เอาจีแล้วมันคนไปมาก มัดใส่เสียเข้ามา จับกวาดไปเลย เป็นน้ำมันเสียบแทน ก่อนเป็นเลขบุญโด มา นาย ผู้ตายไปนี่เด้อ นี่พุทธังเปิดธรรมเปิดโชคเปิดบารมีกุศลธรรมกุศลธรรมปยกตธรรมสุขายเวทนายสัมยุตตธรรมทุขายเวทนายสัมยุตตทุขายเวทนายสัมยุตตธรรมทุขายเวทนายสุตตธรรมทุขายเวทนายสัมยุตตธรรมทุขายเวทนายสัมยุตตธรรมจิตบุญเขียนไว้ อามิตาเสขาธรรมเสขาธรรมเนวเสขานาเสขาธรรมเสขาธรรมหัดเข้าไม้เด้หัดเข้าไม้เด้หัดเข้าไม้เรื่อย เสขาธรรมเสขาธรรมผูกคอติตายตายอีกตามสองคนเสขาธรรมเสขาธรรมเนวเสขานาเสขาธรรมเสขาธรรม เนวเสขานาเสขาธรรม ปริตาธรรมมากตาธรรมปมานาธรรมหินาธรรมมัชฌิมาธรรมปณิตาธรรมมีจันนิตาธรรมตินิตาธรรม อนิตาธรรมคารมนาธรรมมากเยตุกาธรรมมกาติปตุธรรมหกศูนย์ ธรรมหินาธรรมมัชฌิมาธรรมปณิตาธรรมมีจันนิตาธรรมธรรมนิตาธรรมหินาธรรมมัชฌิมาธรรมตัวแรกเลขหกเรื่อง หินาธรรมมัชฌิมาธรรมปณิตาธรรมมีจันนิธรรม สัมมันตริธรรมอนิตาธรรมคารมนาธรรมมกเยตุกาธรรมมกาธิปติโนธรรม อนุปนาธรรม นิธรรมามัติมาธรรมาปริตธรรมาเมนจันติธรรมาสัมมันติธรรมานิธรรมาคารมณธรรมาเหตุกธรรมาคาธิปติธรรมาอุปันนธรรมาอุปาทิโนธรรมาติตารมณธรรมานาคธรรมาปัญจุปันนารมณธรรมา อาชาธรรมาเวทธรรมาติตาธรรมาตตาธรรมาธรรมาตนิทัตนะสัพปติกาธรรมานิทัตนะสัพปติกานิปติกาธรรมาหมุนเบิ่งเด้อล่ะเด้อมาบัดนี้สิพาเพิ่นเปิดโชคเปิดลาภผ้าแดงแดงดิดเสียกแดงแดงดิดเด้อ เปิดเป็นสามตัวเลยบัดแลนมันควรมาเบิ่งดูขันให้เป็นตัวเป็นตัวมาเลย ขันให้ตัวเดียวกับตัวเดียวไปเลยสามตัวกับสามตัวไปเลยแลนแตกออกจากกันมึงดู มันเป็นเลขสามก็เลขหก เลขหกก็เลขศูนย์
สามหกศูนย์แล้วปู่
หมุนมา มันจะออกตัวเก่าก็จะออกตัวใหม่ แลนออกมามึงดู ยังไม่หยุดนะ เนี่ย หกหกศูนย์ หกสองตัว หกเก้า มีเลขศูนย์ มาตั้งใด ผู้ที่ตามเห็นคือหลวงปู่วะ นี่ตัวสุดท้ายได้นี่กำลังกอดอยู่
หกหกศูนย์นะครับ
นี่มาแล้วหกหก หกเก้าก็ได้หกหกก็ได้หกหกเก้า
หกคือสามตัวเรียงกันจังซั่น
เอาสาม สามตัวเด้เอาสามตัว นี่สามตัวได้นี่
หกหกศูนย์เหรอครับ
มาหกหกศูนย์
คือเลขสามเลยปู
หกหกศูนย์กับหก
อืม
เนาะคือเลขสามเนี่ย
สาม มัน หรือเก้าสามเก้าหกสามก็ได้สามแล้วแต่ เอากันเช้าก็หยุดเช้าหมุนเด้อ ได้ ตัวนี้ตัวศูนย์สุดท้าย ยังจะหยุดกัน ตัวนี้ ยังไม่หยุดตัวสุดท้าย ศูนย์ก็ ศูนย์เป็นยัน
ยังไปอยู่ครับ
ยังไป ยังไปสุดท้ายยังไปอยู่ มันกำลังพึงกำลังมาเนี่ย ลมมาเนี่ยเทวดา
โอ้กำลังมาใช่ไหมครับ
ตัว <coughs> แรกหกแน่นอนเนี่ยตัวแรกหกไปแล้วหก <coughs> หกบังวะหกว่าละบอกผู้มาดูหกมาเป็นลมเป็นพายมาดูถ่ายแลนจวด ไม่ใช่สามนะ ไม่ใช่สามนะตัวสุดท้ายที่มันเป็นเนี่ย ขึ้นไปแล้ว
หกแปดหนึ่งกับหกเก้าศูนย์ใช่ไหมครับปู่
อ่า อ่า
เก้าสามเอาบ่
อ่าทีนี้สองตัวสองตัวสองตัวเดี๋ยวยังไม่สรุปยังไม่สรุปนะสรุป
สองตัวนะครับยัง ยังไม่สรุปนะครับ
เดี๋ยวสรุปก่อนเดี๋ยวทำก่อน สองตัว เอาแล้วใหม่ปูดู
อันนี้จะเป็นชุดสองตัวนะครับทีนี้
อายัญจะโคตกินาทินาสังกัมมินตุปฏิติตาทีกรตังหิตายตถานะโสอุปกปติโสยาจิธัมโมจายังตโตเปตานะปูชาจกตาหูลาลา พลันดบิคูนมนุปทินังตุเมปุญญังปตุตังอนาปกันติ ลังวัตยังกายโยปตวิงอดิเทติจตัวเปตวิญญาณุนันทัง วะคลิงคลังเชิญมาเด้อเชิญมารับเอาไปสองตัวปูดูแลนดูสองตัวออกตัวเก้าบอ ถ้าเป็นเลขหกเหมือนเดิมก็โอเค เลขหกหรือเก้าเหมือนกัน เก้าตัวนี้ สัมเมเมนาทั้งสี่โมพรหมาเทวะเทวะภวันตุมิมหาบุญโยมหาลาภวันตุมิเทวมินะโมพุทธยังมิดังแสจีวสัมมานิมานา โอทัสวัสหมสัมปติใจมิเพลงเป็นบาบาหาหรือปมาเทมาเทวะภวันตุมิมหาบุญโยมหาลาภมิเทวมินะโมยัง เพ่งเพ่งบราบาหาหรือปมาเทมาเทวะภวันตุมิมหาบุญโยมหาลาภมิเทวมิบาหาหรือเพ่งเพ่งบาบา หาหรือหรือ หยุดไหนก็เศร้า
เอาเลขเก้าบ่ปู่
นะเสร็จแล้ว เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์ตัวเนี้ย เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์
เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์
อืม ตกล่าง
เลขล่างครับปูตัวไหน
อืม เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์
เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์คือล่างนะปู่เนาะ
อ่าสองตัวฟันธง ฟันธง
เจ็ดศูนย์
ใครจะซื้อเก้าศูนย์แล้วแต่
เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์
อืมนี่
สามตัวนี่หกแปดหนึ่งกับหกเก้าศูนย์
ใช่ ตัดเพื่อนเดาสามตัว
เชือก
ก็ให้มาแล้ววิ่งมาแล้วให้อย่างนั้นแหละ
ครับ
เลข
จ้า เบิ่งไกลๆนะบัดเนี่ย
เดี๋ยว
อ่ะ
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวไปห้างคุณ
คนทุกคนจะว่าหลายตัวนะ
หลายตัวเลยครับปู่
มันไม่ใช่หลายตัวนะแต่ว่ามันเป็นเลขเป็นเป็นหวยเป็นเลขซองกับเลขนี้ต่างกัน เรียกมาใส่กระดาษเดียวกันนะมันมันเป็นเลขเชี้ยกเลขเชียกตั้งหากเลขซองตั้งหากเด้
โอ
ช่อง
เลขเลขซองมีตัวไหนบ้างครับปู่
เลขซองก็ตัวนี้ไงเลขซองเนี่ยเนี่ยเลขซอง
โอ้สี่สี่หนึ่งเนี่ยเนาะ
อืมเลขซอง จะไปเขียนใส่ใบเดียวกันเฉยไม่ใช่ว่าไปหลายตัว
ครับ
อืมอันนี้เลขซอง
อืม ส่วนในวงกลมนี่คือเป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะปู่เนาะ
ใช่ถ้าใครถ้าใครจะจับมาซื้อลอตเตอรี่จับไปเลยหกตัวเอาตัวนี้ข้างบนเนี่ย เนี่ย ไปโลด
หกแปดหนึ่งหกเก้าศูนย์นี่แหละครับ
แมน
อืม
หกตัวมันค่อยสื่อง่าย
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอปู่
แมนค่อยถือเกี่ยวหลายล้าน
อืม
อืม
รอสักครู่เนาะค่ะเนาะ
มันใจแต่ว่า